สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับผู้ที่ติดตามช่องของ kumpeemakhos นะครับ หรือว่าผู้ที่สนใจในกีฬาหมากฮอส วันนี้ก็จะมีวิดีโอชุด หมากอีปุ้ม ซุ่มตี3ตัวเรียงนะครับ ขอใช้ชื่อแบบ สนุกสนุกหน่อย อีปุ้มซุ่มตี3ตัวเรียงคือความหมายคือ เราจะไม่เดินอีปุ้มแบบ เดิมๆหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการเดินบ้าง เวลาเราเจอ หรือว่าเวลาที่เราเจอ ฝั่ง3ตัวเรียงเดินผิดพลาดแล้วเราจะแก้ไขยังไง จะโจมตีเขายังไงนะครับ อีปุ้มเจอ3ตัวเรียงทำตัวเรียงก็จะเดินมาประมาณนี้นะครับปุ๊บ ขึ้นไปนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไป อีปุ้มซุ่มตี3ตัวเรียงนะครับ ทีนี้จุดปะทะจุดหลักเลย แต้มหลักๆที่นิยมเล่นจะมีอยู่3แยกนะครับ ที่เห็นกันประจำในหมากฮอสออนไลน์หรือว่าแข่งกันในสนามแข่งนะครับ ก็จะเห็นแต้มนี้ แต้มนี้แล้วก็แต้มนี้นะครับ เห็นเยอะนะครับเราจะเอาแต้มนี้แหละที่มาเล่นกัน เอาแต้มแรกเลย เราก็เล่นในแต้มเดียวคือต้อง ตีผ่าไปอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ เราก็จะขึ้นอย่างนี้ ถ้ามานี่เสมอ แต่เรายังไม่พูดถึง เราพูดถึงแต้มแพ้ก่อน ถ้ามานี่ปุ๊บแพ้ทันที เราก็ไปนี่เขาก็จะต่อไว้ ปุ๊บเราก็มา ถ้ามานี่ก็โดน2ถ้ามานี่ก็โดน2นะครับ ทีนี้ถ้าไม่มาล่ะ ถ้ามานี่ล่ะ เราก็แทรกไป เราก็ไป เขาก็หนี เราก็ไป เขาก็ต่อไว้ เราก็ไปนี่ ถ้าเขามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ แต่ถ้าเขาเข้าฮอตเลย แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ เราต้องเข้ากินก่อน โทษที ต้องเข้ากินก่อน ถ้าเราไปนี่มันจะเป็นการต่อสลับ เราต้องเข้ากินก่อน <coughs> ถ้าเขามานี่กำลังจะบอก ถ้าเขามานี่เพื่อให้เราไปนี่นะครับ เรากินไปนี่เราก็หลุดเข้าฮอต2ตัวเลย ถือว่าเขาแพ้ไป แต่ถ้าเขาหนี เราก็ไปนี่นะครับ เขาก็จะผลุบมานี่เพื่อมาพาตัวนี้เข้าฮอตด้วยนะครับ ก็เข้าทางเราพอดีปุ๊บ นะครับ อันนี้เราก็ชนะไปนะครับ แยกแรก ทีนี้มาดูแต้มเสมอ แต้มเสมอนะครับ กินมานี่เนาะ เราก็ขึ้นไปนี่ อันนี้แพ้เนาะ อันนี้แพ้ ทีนี้ปุ๊บมานี่ เสมอ เขาก็จะมานี่ปุ๊บขวางทางเราไว้ เราก็ต้องต่อ เราก็จะเป็นต้องต่อ เพราะเราออกไม่ได้ เขาก็จะมานี่เราก็ไป เขาก็ต่อไว้นะครับ ไม่ให้เราหลุดไปง่ายๆ เราก็ไป เขาก็มา เราก็ไป เขาก็เข้ากิน เราก็ไป ปุ๊บ เขาก็มานี่ เราก็ไป เขามานี่ เราก็โยกมานี่ เพื่อที่จะให้เขาเผลอแล้วเราจะได้ยิง2นะครับ แต่ถ้าเขาไม่เผลอปุ๊บ เราก็ต่อเพื่อเสมอ แค่นั้นจบนะครับ เข้าฮอตปุ๊บก็เสมอทีนี้ แยกที่1ผ่านไปนะครับแยกที่1ผ่านไปทีนี้แยกที่2โทษทีถอยมาไกลนิดหนึ่ง แยกที่2คือมานี่ แยกนี้ก็แปลกนะไม่ค่อยเห็นคนเอามาเล่นนะครับเพราะว่ามันเป็นหมากที่ทำให้อีปุ้มเล่นยาก ด้วยนะแต่ผมไม่ค่อยเห็นนะครับอีปุ้มเดินดีที่สุดก็คือแต้มนี้นะครับเขาก็จะเหวี่ยงมา เราก็เหวี่ยงไป สลับกันนะครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บทีนี้มีอยู่2พิกัดหลักๆก็คือ ถ้าจับตัวไกลเสมอแต่ถ้าจับตัวใกล้แพ้นะครับ จับตัวไกลก่อนปึ๊บเสมอ ไม่ยากตัวนี้ มาแค่นี้เราก็ไปนี่ เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไป มานี่เราไปมานี่เราไป เขายังไงเขาก็ไล่คุมตัวนี้ไม่ทันคุมตัวนี้ไม่ได้คุมตัวนี้ก็ไม่ได้เพราะเข้ามุมแล้วเขาก็ต้องต่อไปก็แค่เสมอแค่นี้นะครับ แต้มเสมอนี่ง่ายนะครับ อันนี้ถ้าจับถูกทางก็เสมอเลยนะครับ แต่ถ้าจับผิดทางนะทางนี้ปุ๊บเราไม่ต้องไปค้ำอะไรไว้นะครับเราปล่อยเลย เพราะมันกักในตัวอยู่แล้ว ถ้าเขามานี่ปุ๊บให้เราไปนี่นะครับ เราก็ไปนี่ ถ้าเขามานี่ให้เรากักเลยนี่ก็ชนะแล้วนะครับถึงแม้เขาจะต่อไว้ก็ช่าง เราก็เข้าฮอตได้ไล่นะครับ ไล่มานี่เลยง่ายดีกว่านะครับโอเค แต่ถ้าเข้ามานี่ล่ะมานี่เราก็ ไปนี่มานี่ไปนี่ มานี่ต่อไว้นะครับปุ๊บไปนี่ หนีมานี่มาจับนี่ นี่เดินไม่ได้ก็ต้องมานี่ก็ขวางไว้ทีนี้มีอยู่2อย่างหลักๆ ที่จะเล่นเราได้ก็คือ ต่อนี่กับต่อนี่ต่อนี้ก่อนต่อนี้กันปุ๊บเขาก็มานี่ เราก็ไปนี่ ถ้าเขามานี่ให้ทำอย่างนี้นะครับมันจะวุ่นวายนิดหนึ่งอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งปุ๊บ1 2เราก็คุมเส้นกลางได้ไว้ได้นี่ก็กระดิกไม่ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเขา แต่ถ้าเขาไม่มานี่แหละเขามานี่ปุ๊บเราก็มานี่ไว้ ถ้าเขาเข้านี่แหละเราก็ไปนี่นะครับ1 2สวยๆเลยนะครับสวยๆทั้งชุดเลยชุดนี้ ทีนี้ ถ้ามานี่เนาะแล้วก็มานี่ถ้าเข้านี่ก็แพ้ แต่ถ้ามานี่ล่ะมานี่เราก็ไปนี่ อันนี้ก็กินฟรีก็แพ้อยู่แล้วถ้าเข้ามานี่ล่ะเราก็ไปนี่ อันนี้เราก็ชนะไปนะครับ จุดนี้ ทีนี้มีอีกนิดหนึ่งสมมุติว่าเขาจับตัวนี้ก่อนปุ๊บเราก็ไปนี่แหละ แต่เขามานี่ล่ะทำไงเขานี่ก็ไปนี่นะครับมานี่เราก็ไปนี่นะครับไปทางนู้นเลยไปให้สุด มานี่ไปนี่ ถ้าเดินมานี่ก็กิน2เฉยๆถ้าเดินมานี่ก็กิน2ก็ต้องหลบพอหลบปุ๊บก็จับตัวนี้เลย แพ้ง่ายๆเลยครับตัวนี้ ผ่านไป2แยกหลักๆนะครับ ทีนี้มาดูแยกที่3โอ้โทษทีเดินย้อนสักไกลเลย แยกที่3ปึ๊บ แยกที่3ก็คือมานี่ <coughs> มานี่เราก็จะไปนี่แหละนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะหลบแล้วก็ไปนี่แหละตามสูตรเสมอก็คือมานี่นะครับ ทีนี้ถ้า ปกติคนอื่นเล่นอาจจะตีนี้ปุ๊บก็เพื่อเสมอเลย แต่ผมจะไม่กล่าวถึงแต้มนี้เพราะว่าผมจะเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันหลอกเขาซะหน่อย หลอกให้เขาอะไรหลอกให้เขาเข้ามาตรงนี้นะครับ ถ้าเข้ามาตรงนี้ปุ๊บก็แพ้เลย แล้วก็กินไปนี่นะครับแพ้ทันที ทีนี้ เสร็จแล้วเขาจะมาตรงนี้ไว้ ถ้ามานี่ปุ๊บก็เข้าฮอตไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ เข้าฮอต ปุ๊บเราก็ไปนี่ หนีมานี่ปุ๊บก็ มาขวางตรงนี้ไว้แค่นี้นะครับโอเค อันนี้ก็ว่าไปแต่ว่าจะไม่กล่าวถึงละเอียดนะครับตัวนี้ แต่กล่าวถึงตัวนี้มากกว่ามันมีลูกเล่นเยอะนะครับแล้วก็ตีไปอย่างนี้ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บ ก็ให้เราจ้างตัวนี้ก่อนเข้าไป นะครับ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ เข้ามานี่ปุ๊บเราก็จับกลาง อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้แต่เข้ามานี่ปุ๊บเราไปนี่เราเข้าหนีมานี่ล่ะ เราก็กินไปนี่ ถ้าเข้ามานี่เราก็ไปนี่ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็บังคับเขาฮอต มานี่ปุ๊บเราก็ถอยมานี่นะครับนี่ก็ชนะ ทีนี้ถ้าเขา จังหวะนี้เขาไม่มานี่เขาไม่มานี่เข้ามานี่เราก็ขึ้นไปเหมือนเดิม ถ้ามานี่ปุ๊บก็บังคับเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรก็เหมือนเดิม แต่ถ้ามานี่ปุ๊บ ให้เรามานี่ก่อนนะครับ ถ้ามานี่ปุ๊บก็ยังโดนเหมือนเดิมเดินตัวนี้ เหมือนเดิมเขาก็ไม่มาเขาก็จะมานี่ พอมานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่นะครับ เขาก็จะมานี่ เราก็ไปนี่เขาเห็นลู่ทางตรงนี้เขากิน2ได้เขาก็เข้าเราก็เลื่อนต่อไปเลยให้กินนี่เราก็เลื่อนตัวนี้ลงมา อันนี้ชนะสวยๆเลยครับตัวนี้ อันนี้ บางทีไม่เห็นเลยนะครับแต้มนี้บางทีคนไม่เห็นด้วย ทีนี้ มีอีกช็อตหนึ่งเมื่อกี้นี่พอต่อเบี่ยงปุ๊บเมื่อกี้เข้ามานี่เนาะ ทีนี้ถ้าเขาเข้ากินนี่แหละเราก็ไปนี่ เราก็ไปนี่ถ้าเข้านี่ปุ๊บเราก็จับนี่ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไล่นี่เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไล่ เข้ามานี่ปุ๊บเราก็อุด พอเขา มานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ก่อนถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ขวางไว้ตอบก็ตายคืนทีหลังนะครับตอบปุ๊บเราก็กินคืนนี้ได้ อันนี้เขาก็แพ้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บให้เราไปนี่ก่อน เข้ามานี่ปุ๊บให้เราไปนี่มานี่ปุ๊บให้เราไปนี่ เข้านี่ ขวางนี่ออกไม่ได้เพราะโดนจะโดนกินก็ต้องมาเส้นนี้พอมาเส้นนี้เราก็หลุดเข้าฮอตไปแล้วยังไงก็ไล่เราไม่ทัน ไล่นี่ก็หลบ ไล่นี่ก็เข้าก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ชนะไปนะครับ ทีนี้ ถ้าสมมติว่าเขาไม่หลงล่ะเขาไม่หลงกล หลังจากต่อเสร็จเราไปนี่เขาไม่มาเข้าฮอตนี่ อาจจะมีหลงอีกช็อตสอง เข้ามานี่เข้าฮอต ถ้าเข้ามานี่เข้าฮอตเราก็ไปนี่ เข้ามานี่เข้าฮอตเราก็ต่อไว้ เราก็ไปนี่ เสร็จแล้วเขาก็จะมานี่นะครับตามธรรมเนียมการเล่นสามตัวเรียงรับอีปุ้มเพื่อให้อีปุ้มหลงเข้าไปในนี้เขาก็จะทำอย่างนี้ ให้เรากินก่อน1 2เขาก็จะสลับอย่างนี้ 1 2อันนี้เราแพ้เต็มๆเลยครับแพ้มากเลยแหละแพ้แบบกระจุยเลย แต่เราจะไม่ไปลักษณะงั้น พอเขาขึ้น2มา7เราไม่ต้องไปนี่ ให้เราขึ้น31มา27นะครับ เขาเข้าไม่ได้นะครับ เข้านี่เราเข้านี่เลยนะครับ อันนี้เขาแพ้เลย ทีนี้ถ้าเขาเข้าไม่ได้เขาก็ต้องเดินตัวนี้ลอยก่อน ทีนี้เราเข้าตัวนี้ได้นะครับ ทีนี้เขาก็จะขึ้นตัวนี้มารอเพราะว่าเดินออกตรงนี้ไม่ได้ ออกนี่อาจจะโดนเยอะ เขาขึ้นตัวนี้มาเราก็ไปนี่ เขาเข้ากิน2เราทีนี้เขาเข้าแผนเราเลย ถ้าเข้ากิน2ปุ๊บก็ไปนี่ เราก็มานี่นะครับเสร็จแล้วมานี่ ทีนี้ เขาออกนี่ไม่ได้ออกนี่ก็ไม่ได้เขาก็ต้องออกนี่ เราก็ไปนี่ถ้าเขามานี่ปุ๊บก็โดนยาวนะครับ1 2 3ช็อตสวยๆเลยนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ออกล่ะเข้ามานี่ก่อน เขาขวางไว้ก่อนเขาออกทีหลัง เราก็ไปนี่เสร็จแล้วก็มานี่อันนี้ช็อตสวยกว่าเลยนะครับตัวนี้ช็อตสวยมากเลย เราใส่ให้กินก่อน มาจับนี่เขากินกลับมานี่1 2 3 4โอเคนะครับเราชนะไป ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้าอยากได้หมากไหนมาก็คอมเมนต์ได้มาครับจะ พยายามทำแนวทางหมากฮอสให้มันสนุกสนุก เพิ่มเติมเข้ามาให้รสชาติแก่ช่องนี้ครับช่องคัมภีร์หมากฮอสขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ